บใดที่ยังมีสถาบันกษัตริย์อยู่นะ พี่น้องประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพไม่มี ระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แท้จริงหรอก นะเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คนเท่าเทียมกัน
อืม
นะ แล้วก็ได้ข่าวว่าไอ้ดอนนี่ดอดไปหามินอองไลน์
อืม
และ มินอองไลน์มันเป็นเผด็จการที่ทั่วโลกเขารังเกียจ
อืมแต่ไอ้เฮียนี่ไปหาหมายความว่าไงเออ
มันได้รับกะ อ้าวก็มันไอ้มินอองไลน์มันได้รับการอุ้มชูจากใครสีจิ้นผิง
ก็ซี ไอเอถึง โอ้มีอาการไงมี action ไงเห็นป่ะ
มันก็อย่างว่าแหละมันมีวิกฤตการณ์ทะเลจีนใต้ไงที่ช่องแคบไต้หวันด้วย
อืม
ใช่ไหมล่ะ แล้วก็การขยายอิทธิพลของจีนผ่านโครงการ One Belt One Road เข้ามาเชื่อมทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีลาวมีกัมพูชามีพม่าแล้วก็ มีประเทศไทย ใช่ไหมล่ะ เราวิเคราะห์ดูดิทำไมพม่ามันทำท่อแก๊สส่งไปที่ประเทศจีนแล้วทำไมทหารจีนมาคุมเส้นทางท่อแก๊ส ใช่ไหมครับ ก็ต้องวิเคราะห์ ก็ในเมื่อคุณบอกว่าประเทศไทยประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์เป็นประมุข
อืม
แต่คุณดอดอ่ะคุณเป็นระดับทูตอ่ะ ใช่ไหมคุณเป็นระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอ่ะคุณแอบย่องเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่มารยาทของของนักการทูต นักการต่างประเทศ ตรงเนี้ยมันก็ชัดเจน นะ แล้วก็เรื่อง Bitkub เหมือนกัน นะคนที่จะไปซื้อหุ้นใน Bitkub มันก็ต้องใช้เม็ดเงินไปซื้อ นะเทรดเงินผ่านระบบสมาร์ทโฟนต้องมีเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วประเทศเศรษฐกิจย่ำแย่ ทั้งภายในภายนอกภายนอกไม่เข้ามาคบค้าสมาคมไม่เข้ามาท่องเที่ยว
อืม
อะไรต่างๆการจัดประชุมเสวนาการจัดกีฬาระดับชาติระดับอาเซียน ใช่ไหม การมา ถ่ายทำภาพยนตร์ระดับโลก คอนเสิร์ตระดับ ยักษ์ใหญ่อะไรที่เป็นดาราศิลปินระดับโลกเนี่ย มันถูก drop ไปหมดอ่ะ
อืม
การประชุมสัมมนาต่างๆที่เคยโกยเม็ดเงินมหาศาลผ่าน องค์องค์กรต่างๆสำคัญของโลกเขาไม่มาจัดประชุมแล้วมาจัดประชุมมาจัดประชุมที่โรงแรมระดับห้าดาวสี่ดาวอย่างเงี้ยพวกนี้มันขาดรายได้หมด
อืม
เนี่ยสัญญาณมันส่งชัดแล้วว่าอะไรอ่ะ รัฐมันล้มเหลวแล้ว มันก็เข้าไปสู่ ปฏิกิริยาของการลุกขึ้นปฏิวัติของประชาชนในการโค่นล้มสถาบันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก คนตกงานกี่ล้านแล้วอ่ะ อ่ะโรงงานที่ขาดทุนเจ๊งล้มละลายเท่าไหร่ละ เห็นไหมครับมันไม่ใช่มาเพิ่งเป็นเห็นไหมมันเป็นตั้งแต่ประยุทธ์มัน ยึดครองอำนาจมาตั้งแต่ สองสามปีแรกอะที่เขาย้ายฐานการผลิตแล้วถามว่าไอ้พวกเจ้าสงเจ้าสัวเนี่ย มันขนเม็ดเงินออกไปต่างประเทศเท่าไหร่แล้ว นะแล้วถามว่าเด็กและเยาวชนคนหนุ่มสาวหรือคนที่มีสตุ้งต่างๆเขารู้ว่ากษัตริย์ถือหุ้นในบิตคับเนี่ย เขาจะไปซื้อเหรอคุณคิดว่าเขาตาสว่างแล้ว <laughs> ใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม อืม
เนี่ยมันก็ชัดแล้วเอาถามว่าในอดีตกษัตริย์ไม่เคยมีธนาคารของตัวเองเหรอ มันก็มีมันก็เจ๊งใช่ไหมตอนฟองสบู่แตกอะปีสี่สิบอ่ะมันก็
อืม
ทั้งบริษัทปูนนู่น ประเทศอ่ะยังไงมันต้องพึ่งประชาชนไม่ว่าเจ้าสัวไม่ว่ากษัตริย์ นะไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ากษัตริย์เอ้ยไม่ใช่ประชาชนต้องไปพึ่งกษัตริย์ กษัตริย์เจ้าสัวต้องพึ่งประชาชนเพราะประชาชนคือทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่ไหมล่ะเจ้าสัวมันเปิดธุรกิจต่างๆถามว่าใครไปจับจ่ายใช้สอยไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ประชาชน ก็ในเมื่อประชาชนตัวเล็กตัวน้อย ตายหมดอ่ะคือยากจนข้นแค้นหมด ธุรกิจมันก็ต้องพังพินาศอยู่ดี หนีไม่พ้นอ่ะมันเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญนะ ในทุกๆประเทศเนี่ย นะครับ
อืม
แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูใครเก่งเรื่องเกี่ยวกับเงินดิจิตอล นะ มันมันก็คือเหมือนกับมันจะไปยึดหัวหาดเหมือนกับพวกเจ้าสัวสายเบียร์ก็ไปยึดเรื่องสุรายาเมา เจ้าสัวสายสินค้าอุปโภคบริโภคก็ไปยึดห้างสรรพสินค้า
อืม
ในแบรนด์ของมันใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันมันรู้ว่ากระแสโลกมันเปลี่ยน มันก็จะพยายามไปยึดหัวหาดในเงินเงินดิจิตอลเงินอนาคต แต่คนรู้กำพืชของสถาบันกษัตริย์แล้ว คนเขา ถูกปล้นอนาคตไปเงี้ยเด็กและเยาวชนคนหนุ่มสาวเขาจะยอมเข้าไปเป็นนี่เหรอหรือแม้กระทั่งคนมีเงินอ่ะ เขาจะเข้าไปเป็นเบ้เขาจะเข้าเป็นตัวเบี้ยที่ให้สถาบันกษัตริย์คอย control เหรอ
อืม
เห็นไหมครับ แล้วเรื่องราวฉาวโฉ่เห็นไหมไปเยอรมันเห็นไหมไป แล้วก็บินกลับมาเหรอเห็นผมไปดูช่องไอ้ เพจของคุณแอนดรูแม็กเกเกอร์เขามีทั้งอ่า
เออบินกลับออกจากเยอรมันมาไทยจากไทยไปสวิตอย่างเงี้ยเออ
เออหมายถึงอะไรอ่ะใช่ไหม สัญสัญญาณ
แม่ตาย ไม่ใช่
<laughs>
อะ <laughs> มันก็วัวสันหลังหวะไงใช่ไหม แล้วคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญหัวควยเนี่ยเนี่ยก็ชัดเจนแล้วมันก็ เอาประชาชนมาเผชิญหน้ากับสถาบันกษัตริย์
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ก็สถาบันกษัตริย์มันอยู่เบื้องหลังคำวินิจฉัยมันก็เหมือนกับอยู่เบื้องหลังการสั่งทำรัฐประหารนั่นแหละ
อืม
มันอันเดียวกัน นะที่คุณจอมพูดอ่ะมีรูปในหลวงใช่ไหมพ่อหลวงอยู่บนบัลลังก์เนี้ย
อืม
ไอ้เหี้ยศาลก็ระดับโลกเขาไม่มีรูปคนอยู่ในนั้นหรอก
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม เออแล้วไอ้นักกฎหมายยุบทิ้งไปเลยโรงเรียนที่สอนวิชากฎหมายอ่ะไม่ต้องเรียนแล้ว
ไอ้เหี้ยมีอย่างที่ไหนเจ้าของศาลเป็นโจทก์ไอ้เหี้ย
ใช่ไหมมันเอา เออใช่ไหมล่ะเรียนมาเหี้ยเรียนมาหลักวิชาการทางด้านกฎหมายตาม สากลใช่ไหมตามความถูกต้องไอ้เหี้ยมึงมาตามความถูกใจของสถาบันกษัตริย์อย่างเงี้ย
แล้วไอ้คดีหมิ่นศาลก็เหมือนกันนะฮะ
ไปจับ
คนคนฟ้องคือศาลคนตัดสินก็คือศาล
เออ ศาลมันเหี้ยไงศาลมันไม่เหี้ยมันเออศาลมันเหี้ยศาลไม่เหี้ยมันจะมีศาลไป
ไอ้เหี้ย เออ
เออ
เออ พิพากษา
ยังไงประชาชนก็ผิดไอ้
อะไรนะพิพากษา
กูจะชนะคดีมันยังไงเนี่ย
เหี้ย คดีหมิ่นศาลนี้
อะไรนะมัน มันบอกว่าพิพากษาในอะไรในที่ลับเหรออะไรนะ
อืม
ไม่ให้เปิดเผยอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
เออหนึ่งหนึ่งสองนี่แหละ
เออแล้วมันจะเป็นกระบวนการยุติธรรมได้ไงถ้ามันไม่โปร่งใสตรวจสอบได้
คือมันมันมัน
ไม่ถ้าเปิดเผยต่อสาธารณชนจะได้รู้
มันก็ชิบหายนี่จักรพงศ์ก็พูดไปข้อความราชินีหีเหล็กจะต้องถูกเปิดเผยสู่สาธารณชนมันยอมไม่ได้ไง
คำวิ ไม่อยากจะรู้คำวินิจฉัยและตัดสินของศาลส้นตีนไงว่ามัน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 ตัดสินวินิจฉัยใส่ร้ายเด็กเนี่ยและพยายามยัดเยียดข้อกล่าวหาให้เด็กเนี่ยว่าอะไร
อืม
คนจะได้รู้ความเหี้ยของคำพูดมันไง
ไม่เราพลาดตั้งแต่ไปเรียกมันว่าเป็นศาลแล้วมันเป็นมันพยายามตั้งตัวเองมาจากจากคณะรัฐประหารแล้วก็มาอ้างตัวเป็นศาลไงมันไม่ใช่ศาลมันเป็นตุลาการแบบพยายามจะเป็นศาลและสุดท้ายพอเราไปรับอำนาจมันกันมันก็กลายเป็นศาลสำเร็จใช่
มันก็
อืมอืม
ไหม
มันก็เครื่องมือของสถาบันกษัตริย์
ใช
มัน่ชัดเจนอยู่แล้วมันเป็นเครื่องมือของสถาบันกษัตริย์ ใช่ไหมล่ะตรงเนี้ยเราก็เห็นอยู่แล้ว นะในในคดีต่างๆที่ตัดสินมานะถ้าศาลมันยุติธรรมคนเขาจะ เขียนป้ายปฏิรูปศาลทำไม
ถ้าศาลยุติธรรมคณะรัฐประหารห้าเจ็ดมันติดคุกหมดแล้ว
ใช่ไหม ใช่
ในหลวงมันติดคุกแล้วไอ้รอเก้ามันติดคุกแล้วเสร็จรัฐประหารติดคุกแล้ว
ได้ไอ้ส
ศาลมันไม่ยุติธรรมไง
ใช่คือกบฏอ่ะ ก็นั่นไง ก็นี่ไง ก็ อย่างว่าแหละที่มันหลายๆคดีที่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงตรงนี้ถ้าศาลชี้ผิดปุ๊บใครเป็นคนไปจับในหลวงวะ
เออใครจะไปจับในหลวงวะ
เออจักรพงศ์ แล้วเกิดศาลชี้ว่าผิดอะว่าบนบาปหลายนะว่าบาปมันหลายนะแล้วกูชี้ผิดนั่นแหละใครจะเป็นคนไปจับไอ้ในหลวงกับไอ้ประยุทธ์
นะ
หรือไอ้ในหลวงมันจะมาจับกู
ก็ประชาชนนี่แหละประชาชน ทั้งประเทศนี่แหละ
นี่ลองลองคิดเป็นศาลนะลองคิดเป็นศาลนะไอ้เหี้ยถ้ากูตัดสินไปว่า
ไม่ว่าสถาบันใดอ่ะ
นี่ผมคิดแทนศาลเลยนะไอ้เหี้ยมันตัดสินหน้าอื่นไม่ได้นะตัดสินไอ้ในหลวงผิดแล้วใครจะไปจับใครจะไปจับไอ้ในหลวง
<laughs> ไม่ว่าสถาบันใดในโลกนี้อ่ะมันไปมันไปฝืนกฎของการเปลี่ยนแปลงไม่ได้
เออ
และและยิ่งไอสถาบันกษัตริย์เนี่ย มันก็เสื่อมลงทุกวันเรื่องราวฉาวโฉ่มันโลดแล่นอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต
อืม
นะมีคอมเมนต์มากมายทั้งใน Twitter นะทั้งในสื่อระดับโลกเนี่ยเขาตีข่าวสถาบันกษัตริย์ทะเละตุ้มเป๊ะ อย่างเงี้ยมันมีหลักฐานชัดเจนน่ะ ใช่ไหมคุณจะมาเล่นสองหน้าลิ้นสองแฉกคุณจะมาเล่นนกหลายหัวสมัย
อืม
ยุคโทรเลขแอบดอดไปเมืองจีนแอบดอดไปอเมริกา มันไม่ใช่แล้วนะคุณทองคุณจอม
อืม
อืม
โลกมัน globalization คุณจะมาเล่นเหยียบเรือสองแคมใช่ไหม แล้วหาผลประโยชน์ทั้งสองฝั่งอย่างเงี้ยแล้วเหมือนกับคุณแทงกั๊กอ่ะ อ่าใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่ไง โลกมันเปลี่ยนอ่ะเขาก็ดูเขาก็ดูแล้วว่าฐานความผิดคุณคืออะไรคุณสั่งฆ่าประชาชนคุณสั่งให้ทหารรักษาพระองค์มาปล้นอำนาจราษฎรอย่างเงี้ย
อืม
หลักฐานมันชัดเจนอ่ะคุณดิ้นไม่หลุดอ่ะ
ดิ้นไม่หลุดลายเซ็นก็มี
แล้วเนี่ยจะไป
อืม
อ่าแล้วเนี่ยไปจับคนใส่ชุด crop top อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยในโลกนี้มันมีที่ไหนอ่ะ เออ ใช่ไหมคนใส่ชุดไทยอย่างเงี้ย ไปพูดกล้ามากเก่งมากขอบใจเงี้ยคุณไปจับเขาอย่างเงี้ยเอ้ยมันไม่มันบ้าแล้ว ไอ้ศาลพวกนี้ยกเลิกไปเลยไอ้ส้นตีนเนี่ยศาลอะไรที่มันแต่งตั้งมาอะไรก็แล้วแต่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ฮะ
ไม่มีประโยชน์กับประชาชนเลยต้องเป็นศาลประชาชนมาจากประชาชน
อืม
อ่า
เชื่อมโยงกับประชาชนสามารถตรวจสอบถอดถอนได้จากประชาชนมีวาระ
คณะลูกขุนจากการเลือกตั้ง
อืม
เออไอ้เหี้ยนี่มึงใช้อะไรดุลพินิจอะไรของมึง
อืม
ไอ้เหี้ยดุลพินิจก็มาจากไอ้วชิราลงกรณ์ไงมันสั่งมึงมาไงมันไม่ใช่ดุลพินิจที่มันยืนอยู่บนพื้นฐานความจริงและความถูกต้อง เห็นไหมครับจับคนอ่ะแล้วถามว่าจับเขาหยุดไหมเด็กนักเรียนนักศึกษาคนรุ่นใหม่เขาหยุดไหมเขาไม่หยุดมันยิ่งสร้างกระแสความเกลียดชังเข้าไปอีก
ครับ อืม
มันยิ่งสร้างความแตกแยกยิ่งเขาทำให้เขารู้ถึงความชั่วร้ายของสถาบันกษัตริย์มากขึ้น
อืม
เพราะตัดสินในพระปรมาภิไธยอ่ะ
อืม
อืม
เออมึงไม่ได้ตัดสินใน ความคิดของประชาชนอ่ะความคิดที่ยืนอยู่บน
ครับผม อืม
เออใช่ไหมล่ะ
ครับ